วันนี้เหตุการณ์ทุกอย่างร้ายๆเกิดขึ้น โรคระบาด ธรรมชาติเปลี่ยนแปลง เราจะจัดการกับสิ่งที่เป็นโรคระบาดและธรรมชาติเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัว ถ้าจะให้ถามพระ ในหลักของพุทธศาสนา พระจะต้องทำยังไง สิ่งที่พระจะต้องทำอันดับแรก ท่านก็ต้องบอกว่า เมื่อสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่ว่าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอะไรเกิดขึ้น พระองค์จะบอกไว้เสมอว่าอันดับหนึ่ง ให้มีสติ ถ้าสติมันเกิดขึ้นได้ปั๊บเมื่อไหร่ สติมันหมายความว่าอะไรล่ะหมายความว่าระลึกถูกไหม การที่เราระลึกได้และสำนึกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันคือร้ายระลึกได้ว่ามันร้ายไม่ดี ระลึกได้ว่าคือธรรมชาติเปลี่ยนแปลงระลึกได้ว่านี่คือโรคระบาด แต่เราจะขาดสติไม่ได้เด็ดขาด สติที่หนึ่งเนี่ย นึกขึ้นมาแล้วว่าเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี สองสัมปชัญญะคือความระวังตัวการระวังตัวตัวนี้แหละตัวสำคัญเลย คราวนี้เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราระวังตัวแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่สองที่เราต้องทำ ในธรรมะ พระพุทธองค์ก็ต้องสอนให้ว่า ไม่ว่าพระหรือทุกคนทั้งหลายเนี่ยในโลกนี้ พึงที่จะต้องมีคือจะต้องมีธรรมะในใจที่สมควรเลือกธรรมะ ในบทบาทนั้นๆเอามาสอนตัวเองให้ได้ คือเลือกเฟ้นธรรมที่ถูกกับจริตลักษณะอุปนิสัยความตื่นตระหนกตัวเองที่เกิดขึ้นคนนี้โมหะจริต อย่างเงี้ยราคะจริตโทสะจริตลักษณะแบบนี้คือจริตแบบไหนก็เลือกเหล่านี้มา ฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรากลัวๆพวกนี้มันก็จะคลายออกเพราะเราเลือกถูกตัว อุปมาเปรียบเทียบเหมือนอะไร เหมือนเราจะออกรบ คนจะออกรบเนี่ยก็ต้องเลือกอาวุธที่ตัวเองถนัด เราถึงจะรบชนะ อันนี้เหมือนกันเมื่อสติเราระลึกได้เราระมัดระวังด้วยสัมปชัญญะ เราก็ต้องเลือกธรรมะที่ถูกกับจริตเราในการแก้ปัญหาณเวลาที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะโรคระบาดหรือธรรมชาติเปลี่ยนแปลงก็ตาม คราวนี้แน่นอนทุกอย่างถ้าจิตของตัวเราเองมันไม่เข้มแข็งพอ ยกตัวอย่างเช่นว่าบางคนมันเกิดความหวั่นไหวละตื่นตระหนกตกใจไปหมดเลยเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น เพราะกลัวคิดว่ามันจะมาพรากชีวิตตัวเองไปเพราะโรคระบาดเนี่ยมันน่ากลัวเจอกับใครก็คือตายทุกคนกลัวเช่นนั้นแต่ทุกคนไม่ได้ตั้งสติ ไม่ได้เลือกธรรมะ ไม่ใช้ความพยายามมันก็จะลำบากแต่ถ้าใครใช้สติ เลือกธรรมะเป็นมีความเพียรพยายามที่จะทำในสิ่งนั้นๆนะสร้างเกราะป้องกันตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น ด้วยอะไรด้วยธรรมะ เมื่อเพียรพยายามมากเข้าจิตของตัวเราเองเนี่ยมันจะเกิดความอิ่ม คำว่าอิ่มคืออะไรอิ่มใจ เมื่อใจเกิดความอิ่มและปิติเกิดขึ้นในเวลานั้นๆสิ่งพวกนี้มันจะมากระแทกกับเราไม่ได้เลย เมื่อมันเข้ามาแทรกไม่ได้เมื่อไหร่ เราจะมีเกราะป้องกันตัวทันที นี่คือตัวคลุมทั้งหมดโรคร้ายๆธรรมชาติก็จะถูกจัดการไปเองด้วยความสมดุลของมันตัวเราก็อยู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข แต่รู้ไหมว่าต่อมาพระองค์ให้ทำยังไง ทำไมท่านถึงบอกว่าให้สงบกาย ความสงบกายหมายความว่าเราจะต้องไม่เคลื่อนไหว การไม่เคลื่อนไหวของกายเพียงแค่เราอยู่นิ่งๆโรคร้ายๆก็สงบไปเอง กายสงบเมื่อไหร่ร่างกายไม่เคลื่อนไหวพลังงานไม่ถูกเผาผลาญ เผาผลาญน้อยเมื่อเผาผลาญน้อยโรคก็น้อยตามมาด้วยจริงไหมนี่ก็สงบกายต่อมาสงบใจ เมื่อความสงบใจเกิดขึ้นณที่ใด จิตมันก็ไม่หวั่นไหว เมื่อจิตไม่หวั่นไหวจิตก็เกิดความอิ่มเอิบถูกไหมเมื่อความอิ่มเอิบเกิดขึ้นสติก็ตั้งมั่นที่มั่นคงธรรมะที่เลือกมาก็ถูกกับจริตของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการป้องกันสิ่งร้ายๆในชีวิตตัวเองได้ จริงไหมต่อมาแน่นอนจิตใจมันจะแน่วแน่และเชื่อมั่นในตัวเองว่าเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในชีวิต เราจะรู้ทันทีเลยว่า มันจะต้องไม่เกิดกับเรา เพราะเราทำหน้าที่ตั้งแต่ข้อต้นๆลงมานี่จนดีแล้ว ความมั่นคงก็เกิดขึ้นความแน่วแน่ก็เกิดขึ้นกับเรา จริงไหมแต่ถ้าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นจริง ในปัจจุบันจะมีคนรอบข้างเรา เกิดติดโรคร้าย แต่เราต้องทำใจตัวเองให้เป็นกลางให้ได้ อย่าหวั่นไหวหรือแม้กระทั่งตัวเราเป็นเราก็อย่าหวั่นไหวให้รู้ว่านี่คือธรรมชาติกำลังเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเมื่อเรานิ่งด้วยสงบกาย เชื้อโรคร้ายก็ไม่กระจายตัว เมื่อไม่กระจายตัวมันก็จะถูกระงับลงเอง เราก็หาเยียวยารักษาโดยธรรมชาติมันจะเกิดความสมดุลสุดท้ายก็หายได้ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนี่คือโรคร้ายหรือโรคระบาด แต่ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงมันไม่ต่างกับฝนตกฟ้าร้องเลย เราแค่วิ่งเข้าร่ม เราก็ไม่เปียกแล้ว เพียงเท่านี้เอง เพียงแต่เราเข้าร่มเราก็ไม่ร้อนแล้วถ้ามันอยู่กลางแดด โรคระบาดเหมือนกันเพียงแต่เราป้องกันเป็น เราระมัดระวังตัวเองเราก็ปลอดภัยแล้วจริงไหม มันอยู่เท่านั้น ถ้างั้นนี่แหละ เหตุการณ์ว่าในปัจจุบันถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายๆนี้เกิดขึ้น เราจะทำตัวยังไง นี่แหละเรียกว่าคาถาป้องกันตัว คืออะไร ในพุทธศาสนาเลยใช้คาถาเนี้ย เรียกว่าโพชฌงค์7ประการ 1. มีสติ 2. ธรรมวิจยะ 3. วิริยะ 4. ปิติ 5. ปัสสันธิ 6. สมาธิ 7. อุเบกขา เริ่มต้นจากสติระลึกได้ ธรรมวิจยะเลือกธรรมะที่ถูกจริตวิริยะความเพียรพยายามปิติความอิ่มใจปัสสันธิสงบกายสงบใจสมาธิจิตแน่วแน่อุเบกขาใจเป็นกลางที่วางเฉยรับได้ เนี่ย7ประการแค่นี้เอง โรคร้ายๆต่างๆ จะอุบัติไปทันทีถ้าทุกคนนำตัวนี้ไปใช้ณเวลานี้ก็จะผ่านพ้นสิ่งร้ายๆนี้ไปได้ ดังนั้นวันนี้คือฝากให้ทุกคนได้เข้าใจว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ยาขนานดีที่สุดเนี่ยต้องคู่กันเสมอคือยารักษากายและยารักษาใจ เม็ดแรกที่รักษากายคือยาที่จะไปต้านเชื้อโรคในร่างกาย 2ยารักษาใจคือเอาไปต้านภาวะจิตใจที่เกิดความหวั่นไหวและหวาดกลัวนี่คือยารักษาใจคือธรรมะ โพชฌงค์7ประการรับรองถ้าใครทำตามนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านความร้ายๆนี้ไปได้ด้วยพลังแห่งธรรมะทุกคน